สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวนิดาอสังหาราคาถูกจะพาทุกท่านมาดูที่ดินแปลงสวยติดแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่แถวหมู่บ้านโปรตุเกส ตำบลสำเภาล่ม อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ หากมีทรัพย์สวยๆราคาดีๆถูกๆท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมก่อนใครค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ถนนจะกว้างประมาณหกเมตรนะคะ ก็คือถึงตรงนู้นนะ แต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันเขาลาดถึงแค่ตรงนี้นะคะ ค่ะ จะมีหมุดหลักเขตที่ดินอยู่นะคะ เป็นของเอ่อสาธารณะนะคะ ถนนนี้เป็นสาธารณะ จะมีหลักอยู่นะ อยู่ตรงนู้นนะคะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่หนึ่งไร่สามงานหกสิบเจ็ดตารางวาค่ะ
อันนี้เป็นที่
เป็นสองโฉนดนะคะ
ด้านทางเข้าประมาณ
ซึ่งเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ
มองไปเป็น
ค่ะ
น้ำเลยค่ะ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นศูนย์ราชการค่ะ แล้วก็เป็น ดี เอส ไอ นะคะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นวัดขุนพรหมค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อไว้สำหรับทำกิจการเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นคาเฟ่ค่ะ ตรงนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ และที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณสามกิโลค่ะ แล้วก็จะเป็นวัดขุนพรหมค่ะ เป็นซอยด้านข้างวัดขุนพรหมนะคะ วัดไชยวัฒนาราม แล้วก็ในส่วนของทางเข้าออกที่ดินแปลงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ถนนในซอยนะคะ จะกว้างประมาณหกเมตรค่ะ ถ้ามองในภาพมุมสูงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ข้างกับวัดขุนพรหมค่ะ ค่ะ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ หากท่านไหนนะคะ ที่จะทำเป็นสถานที่แคมปิ้งนะคะ หรือบ้านพักตากอากาศค่ะ หรือแม้จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ หรือทำบ้านสวนนะคะ ก็สามารถที่จะจัดสรรที่ดินแปลงนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับรอบๆแปลงที่ดินนี้นะคะ จะเป็นย่านชุมชนนะคะ มีตลาดนะคะ มีเซเว่นค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ค่อนข้างที่จะครบครันเลยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลทอง ทำเลธุรกิจ และเป็นที่ดินที่แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งเลยค่ะ สำหรับราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่น บาทนะคะ หรือตกไร่ละ แปด ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งหากท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็ยังสามารถที่จะต่อรองราคาได้อีกนะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนภาษีทั้งหมดนะคะ ช่วยกันคนละครึ่งค่ะ สำหรับการเข้ามาที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่า เข้ามาได้อย่างง่ายเลยค่ะ เพราะว่าห่างจากถนนใหญ่เข้ามาในซอยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ เป็นแปลงที่ติดแม่น้ำเลยนะคะ ทางเข้าออกก็กว้างค่ะ เมื่อเข้ามาในซอยนะคะ สุดซอยนะคะ จะเป็นที่ดินแปลงติดน้ำค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ เราจะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะหากท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาที่ดินค่ะทำเลดีติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่อยุธยานะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามมาที่ทีมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ